สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูก้อยนะคะวันนี้ครูก้อยจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับอะไรลูก อ่าเกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะอ่าเด็กๆเห็นที่หน้าจอไหมคะลูกที่หน้าจอของเราเด็กๆเห็นอะไรลูกอ่าเรามาดูใบงานอ่าเรามาดูหน้าแรกเลยนะคะหน้าแรกคือหน่วยที่สองตัวฉันนะคะเรื่องใบหน้าของเรานะคะลูกอ่ะเด็กๆมาดูถัดไปเด็กๆเห็นน้องผู้หญิงคนนั้นไหมคะลูกที่อยู่ในหน้าจอของคุณครูอ่ะเด็กๆดูซิว่า น้องคนนั้นอะอะไรที่หายไปจากใบหน้าของเขาอ่าเด็กๆดูสิลูกอ่าเด็กๆดู ส่วนที่หายไปส่วนที่หนึ่งคืออะไรคะ ตาใช่ไหมคะอ่า ส่วนที่สองคืออะไรคะลูกคิ้วใช่ไหมคะส่วนที่สามคือจมูกนะคะอ่าส่วนที่สี่เด็กๆดูสิลูกว่าคืออะไรคะปากอ่าเด็กๆเติมเด็กๆเติมให้น้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะดูซิว่าเขาครบหรือยังบนใบหน้าเขามีอะไรบ้างเด็กๆดูนะคะอ่ะดูไปอีกหนึ่งรอบพร้อมกันกับครูก้อยนะคะอ่ะ ส่วนที่หนึ่งคือตานะคะส่วนที่สองคือคิ้วส่วนที่สามคือจมูกส่วนที่สี่คือปากอ่า เราเติมให้เด็กๆเสร็จแล้วเรามาดูหน้าถัดไปนะคะหน้าถัดไปคือผักที่มีประโยชน์และ ผักที่มีประโยชน์และสีที่สีของผักนะคะที่บำรุงใบหน้าของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าส่วนที่หนึ่งคือฟักทองฟักทองมีวิตามิน เอ สูงนะคะช่วยบำรุงสายตาอ่ะส่วนที่สองคือคืออะไรลูกผักสีม่วงสีม่วงบำรุงตับนะคะอ่า ผักที่สามคือ อ่า มะเขือเทศมะเขือเทศคือ สร้างความจำนะคะต่อไปผักสีเขียวคือช่วยฟอกสารพิษต่างๆในร่างกายของเรานะคะอ่าถัดไป เรามาดูใบงานนะคะใบงานของเราอยู่ที่หน้าสิบเก้าเขาบอกว่าให้เด็กๆดูรูปภาพที่เหมือนกันแล้วใช้สีแดงขีดลงไปในรูปภาพนะคะอ่าเด็กๆดูถัดไปคือ การบ้านการบ้านของเราอยู่ที่หน้ายี่สิบสองนะคะเหมือนกับใบงานที่หนึ่งเลยนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆดูรูปภาพที่เหมือนกันแล้วใช้สีน้ำเงินขีดลงไปในรูปภาพนะคะเมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทำการตรวจให้เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ